วันนี้ก็อาจจะเสื้อคับติ้วหน่อยแต่ว่าตั้งใจใส่เพราะว่าเสื้อตัวนี้ใส่มาแล้วเมื่อปี 2556 และ 2557 มันต้องหยิบมาใส่อีกครั้งหนึ่งแล้วเยอะมากเลยก็พยายามยัดเข้าไปเพื่อให้ บอกตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรากลับมาอยู่ที่เดิม ถูกไหมหลายคนมีเสื้อเดิมๆยัดลงไหม ผมก็เกือบแล้วเนี่ยพยายาม มา1 ทุ่มเนี่ยยัดเข้ามาในเสื้อตั้งแต่6 โมงเย็น <laughs> ยัดไม่เข้าแล้วก็ออกมาก่อนแล้วก็มาดึงให้มันยืดๆไงนะก็ประมาณเนี้ยถ้าสมมุติต้องมาอีก10 ปีนะกูยัดไม่ลงแล้วเนี่ย หัวเราะมันเหมือนเดิมเมื่อกี้ท่านจันทร์ท่านก็พูดนะ ผมก็นั่งพูดกับท่านนะท่านครับเนี่ยเสื้อตัวนี้ปลิ้นหน่อยแต่ว่า10 ปีที่แล้วผมก็ใส่มาเนื่องในโอกาสเดียวกันนะคือมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรมสุดซอยพวกเราก็เห็นหน้ากันอยู่เมื่อคราวนั้นตั้งแต่อุรุพงศ์ ยกมือซิอุรุพงศ์แน่นอนเลยนู่นร้านกาแฟนะ ผมรู้จักร้านกาแฟครั้งแรกก็อุรุพงศ์นะเวทีอยู่ใต้สะพานถูกไหม เดินมาปั๊บกินกาแฟก่อน ก็มาเจอกันอีก ไม่ได้ดีใจนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตนี้มันไม่ไปไหนวะ คราวที่แล้วคือฟางสุดท้ายของประชาชนคือพรบนิรโทษกรรมสุดซอยถูกไหมนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่มวลมหาประชาชนออกมาเพราะหลายคนอาจจะมีความต้องการอุดมการณ์รายละเอียดต่างกันแต่ทุกคนลืมเรื่องรายละเอียดมุ่งหน้ามาก่อนว่าจะต้องต่อต้านพรบนิรโทษกรรมสุดซอยและวันนี้มันกลับมาอีกครั้งแล้วหนักกว่าเดิมท่านจันทร์ก็พูด เพราะคราวนั้นยังทำเป็นเนียนๆเป็นพรบยกมือกันตี 3 ตี 4ถูกไหม ว่าจะเอ้ยไม่ได้เพื่อคนใดคนหนึ่งนะเป็นการ นิรโทษกรรมประชาชนทั่วไปไม่รู้อีโนอีเนโน่นนี่นั่นแล้วจำได้ไหมก่อนนั้นน่ะมันมีร่างหลอกสมัยปี 5657 นะหมายถึงร่างพรบหลอกถึงเวลาจริงเอาอีกคนเสียบเข้าไปเฉยเลย นะแล้วไอ้คนที่ประท้วงก็โดนหิ้วออกโดนอุ้มออก จนกระทั่งต้องมีการ ดึงเก้าอี้จำได้ไหม มีการโยนแฟ้มนะส่วนหน้าประธานสภาก็เอาตำรวจสภามากั้นสภาที่ไหนอะแล้วถึงเวลาไม่มีใครคัดค้านใช่ไหมเขาก็ตะโกนผมครับผมครับไม่มีปิดสภาเลยเนี่ยสภาทาสไง เขาถึงต้องมีรัฐธรรมนูญ 60 มาแก้เรื่องเผด็จการในสภา บอกเลยที่มันเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยนโยบายของรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยถูกออกแบบไว้เพื่อไม่มีพรรคการเมืองหนึ่งใดเนี่ยครองเสียงมากในสภามันต้องปรองดองรวมกันหลายๆพรรคแล้วร่วมกันทำงานนั่นคือนโยบายของรัฐธรรมนูญ 60 ไปถามคุณมีชัย เราได้เขามาจากยุโรปไปถึงไอ้รัฐธรรมนูญแบบนี้เพื่อให้คนเนี่ยมัน ประสาน ร่วมมือลืมความต่างเอาความเหมือนมาพัฒนาประเทศในยุโรปก็เป็นแบบนี้ งั้นไม่แปลกที่มันจะต้องเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเอาพรรคลำดับ2 3 4มารวมกันถ้าพรรคอันดับหนึ่งมันไม่เอาที่เหลือเขาก็รวมกันยืนหล่ออยู่คนเดียวมันก็เข้าคุกไปรอยุบพรรควันที่12ยุบอยู่แล้วมึงอะ ไม่เป็นไรก็ไปตั้งใหม่ก็เรื่องมึงไอ้ที่รอดก็ตั้งไปผิดกฎหมายก็ยุบอีกไม่ถูกกฎหมายก็อยู่ไปก็จบแค่นั้นเองมันจะยากเย็นเลยถูกไหม ก็มี12อ่ะกลับมาพรบเนี่ย ก็ไปยัดไส้นะตอนนั้นยังทำเป็นพรบเนียนๆเอาสสมานั่งกันนอนอยู่ในรถหน้าสภาเพื่อไม่ให้กลับบ้านเอารถทัวร์มานอนนะพวกนั้นสมัยนั้นเขายังบอกเลยมันจะรีบอะไรกันนักหนาว่าบ้านช่องไม่ให้กลับกลัวเรียกแล้วไม่มาเพราะมันต้องรีบยกมือเดี๋ยวประชาชนจะบุกสภาแล้ว ก็เดินไปส่งกันน่ะอุรุพงษ์น่ะ ผมยังเดินมาส่งอยู่เลยเนี่ยมาติดอยู่หน้าสวนจิตเนี่ยโมโหมากเลยวันนั้น เอาพูดก็ได้นะวันนั้นโมโหมากมาถึงหน้าสวนจิตแล้วลุงกำนันบอกพอให้ส่งแค่นี้ผมบอกเฮ้ยไม่ได้ว่างบ่อยๆนะเว้ยมาไล่พวกเหี้ยเนี่ยวันนี้หยุดอีกแล้ววะ แกบอกพอตรงนี้พอเข้าไปมันมีระเบิดถูกจำได้ปะ ก็เลยไม่ไปมาหยุดอยู่ตรงหน้าสวนจิตหยุดปั๊บ หิวเว้ยไม่มีอะไรกินเข้าซอยไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแม่งเปิด ช่องในพวกเสื้อแดง ผมจำได้อยู่ในร้านนั่งเริ่มจะสั่งหันไปเฮ้ย ทีวีอะไรวะแม่งด่าพวกกูอยู่ มันด่าพวกที่เดินมาเนี่ยผมก็เลย ไอ้พวกที่มาใหม่พวกเราอะเดินเข้ามาอาจารย์อิ่มแล้วเหรอบอกร้านนี้ไม่อร่อยกูไม่แดกเว้ยออกแล้วผมก็เดินออกไปเลย เนี่ยวันนั้นเนี่ยมาอีกแล้วเสื้อตัวเนี้ยมีอีกเยอะเลย น้องกิตบอกให้ใส่นะขุดมาละเพียบเลย นะต้องไปดึงให้มันยืดๆต้มให้เปื่อยๆแบบนี้เข้าไง กลับมาคราวนี้หนักกว่าเดิมเพราะไม่ใช่พรบแบบเหนียมอาย มันคือนิรโทษกรรมแบบคนเดียว แล้วผ่านมาแล้วหนึ่งเปลาะก็คือสมมุติว่าป่วย1 ปีเนี่ยถูกไหมคนเดียว ไม่มีคนอื่นเลยมันยังโกง โกหกว่าป่วยโกหกว่าวิกฤตโกหกว่าจะตายโกหกว่าแก่โกหกว่าไร้สมรรถภาพ วันนี้โกหกว่าโควิด อันนี้ไม่ต้องพรบแล้วเพื่อคนคนเดียวเอาแบบจริงจังแล้วมันแบบเฮ้ยหมอแม่งโกหกไปเลยนะกรมนั่นกรมนี่กระทรวงโกหกไปเลยช่างหัวแม่มันถูกไหม นะงั้นวันนี้กลับมาที่เดิมกลับมายืนที่เดิมไม่ได้อยากยืน มาแล้วอย่าไปทำอย่างอื่นบ้าง นะแต่พวกเราก็ยังมาไง ถึงแม้ว่า10 ปีผ่านไปอ้วนขึ้นตัวใหญ่ขึ้นแก่ลงก็ยังมา ไม่มาไม่เป็นไรก็ดูทีวีช่วยกันไลฟ์ช่วยกันแชร์ บางคนมาก็มาช่วยกันไลฟ์ ก็ถือว่าช่วย บางคนมาช่วยแรงหลายคนมาช่วยของแต่ขอประกาศที่บอกไงถ้าคนบริจาคเนี่ยมันเป็นน้ำเป็นข้าวจากพวกเผาเมืองข้าวเน่ากูไม่รับ เผาเมืองมาแล้วเจ้าน้ำบริจาคทำเฮียเลยล่ะมึงเอาน้ำไปดับไฟของมึง มี ยังมาอุปโลกอีกนะวันนี้ เดี๋ยวนี้มันโมเมไง มันมโนควายอยู่ไงว่าถ้าใครด่ารัฐบาลเป็นกีบกูด่ากีบทุกวันไม่ได้ยินไง ฮะไอ้ควายไอ้ควายแดง ข้อมูลมันยังเก่าอยู่เลยอ่ะ เนี่ยไอ้เคสามถุยเนี่ยบอกเลยก็ได้มึงนะมึงซื้อเน็ตบ้างถ้าไม่มีเนี่ยมานั่งตรงนี้ ใช้ Wi-Fi ฟรี นะมึงด่ากูเนี่ยอะไรนะ อาจารย์ สลิมคางคกแมลงสาบ <laughs> ไม่ได้โกรธนะมึงเอาข้อมูลโอ้ยดาววัวดาวควายปีนู้น ก็ไปไหนกันแล้ว มันโง่ดักดานงี้นะเลียแทบตายหายังไม่ได้เป็นอะไรเลย มึงเลียเข้าไปเนี่ยมายืนหัวสะพานทำอะไรได้บ้างเนี่ยลูกน้องมึงโดนตบกระบาลไปเนี่ยมึงมาดิ ตบกระบาลไปคนเนี่ย สมหน้า กะโหลกควายเงี้ยตายช้ามาก ตกลงจะได้ปลาใสไหมเนี่ย เข้าใจอย่างว่าไม่อยากปลาใสแล้วจบแล้วเป็นท่านจันนะ <laughs> ท่านจันไปแล้วเมื่อกี้ ไปยืนดูว่าท่านไปแน่ๆ เมื่อวนมาที่เดิมแต่มาที่เดิมเราก็ต้องว่ายน้ำต่อเพราะภารกิจเรายังไม่เสร็จแต่ว่ามาให้กำลังใจว่าเราไล่มาสองหนแล้วเอาแค่พี่น้องส่วนไอ้พวกเขยสะใภ้ไปเนี่ยก็ไล่หมดแล้ว ชนะทุกแมตช์น็อกทุกยก และคราวนี้ไม่น็อกให้มันรู้ไปเพราะเรามีประสบการณ์ ไล่มาแล้วไล่มาอีกคราวนี้ไม่ยากเลยง่ายกว่าเดิม เพราะโลกมันทันสมัยข้อมูลมันดีขึ้นสื่อสารก็ง่ายขึ้น งั้นมันกลับมาเป็นพรบสุดซอยในรูปแบบใหม่ซึ่งชั่วกว่าเดิมหน้าด้านกว่าเดิมไม่ต้องเนียนแล้วเอาเป็นว่ากูป่วยนะงั้นหมุดหมายของเราเนี่ยเดือนนี้หลายคนพูดเหนื่อยมากเลยเดือนนี้12 ยุบพรรค12 ยุบพรรค18 112 ปลายเดือน เศษถุยถูกไหม3 เรื่องเนี่ย เอาให้รอดก่อนยิ่งลักษณ์ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ามันต้องรอว่าไอ้3 อันเนี่ยรอดไหม แต่จิ๊กซอที่มันมาก่อนเหตุการณ์ไอ้3ตัวจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือจิ๊กซอที่มองเห็นว่า รัฐบาลนี้เข้ามาเพื่อนำเอายิ่งลักษณ์กลับแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องเพราะอะไรพิชิตชื่นบาน ข้าวเน่า10 ปีกินได้ วิษณุเครืองาม ซีกเขาบอกว่าซีกขวาฟอกไต ซีกซ้ายฟอกขาวอะ ฟอกไตไปด้วยฟอกขาวไปด้วยจะรอดไหม ไอ้พูดจริง คือขอให้คนฟอก ขวาฟอกไตซ้ายฟอกขาวเนี่ยเอาตัวให้ตัวเองรอดก่อนเถอะฟอกให้ครบชั่วโมงก่อนเถอะเท่าไหร่นะกี่ชั่วโมงต่อวันอะ10 ชั่วโมงป่ะ ตายละวันหนึ่งมี24 ชั่วโมง ก็ไม่อยากจะว่าคนป่วยนะแต่ว่าเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะ ถูกไหม มันก็เห็นแล้วว่าจิ๊กซอเนี่ยมันมาทำอะไร ก็จะมาฟอกขาว ไอ้พิชิตไปวิษณุกลับมา เอามาทำอะไรอ่ะ ก็มาดูช่องโหว่กฎหมายแต่ตอนนี้เฉพาะหน้าคืออะไรก็มาดูช่องโหว่กฎหมายเรื่อง1 2วันที่18เอาให้รอดก่อนเพราะถ้า18รอดอีปูก็จะมาถ้าไม่รอดก็ไม่มา ถ้าไม่รอด17เป็นโควิดอีก อ้าวหรือไม่จริงไม่งั้นก็ต้องหนีสองอย่างไม่โควิดก็ต้องหนี อยู่ทำไมอ่ะจะอยู่ให้ติดคุกเหรอคนอย่างมันน่ะ เอาพูดเลยถ้าอยู่ติดมันติดไปแล้ว ที่ผมบอกไงถ้าเป็นเราเฮ้ยแน่จริงเนี่ยเรายอมติดคุกเพื่อให้ประชาชนว่าเราถูกต้องแล้วต้องมาต่อสู้เพื่อพวกเราติดคุกไม่ลำบากหรอกระดับเนี้ย แต่ไม่ยอมเสียหน้าไง ถูกไหม คนระดับอดีตนายกเข้าคุกอ่ะเขาไม่เอาไปขัดกระไดชัยรูท่อหรอกมึงอ่ะมันทำไม่เป็นหรอก มันยังไม่กล้าหาญเลยพอเสียงปืนแตกผมจะมานับไหนมึงแตกไปกี่รอบแล้ว มาคราวนี้พอจะสู้กันจริงๆขึ้นศาล112มึงถูกมึงก็ขึ้นศาลสิบอกว่าถูกอ่ะ ยังเป็นโควิดเลยหน้าตัวเมีย เฮ้ยเคสามถุยมึงฟังด้วย มึงด่าให้ถูกคนด้วย อย่างโง่ดักดานโง่เงี้ยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็หรอกมึงก็เป็นแค่เศษสวะยืนอยู่กลางสะพานมาชะเง้อดูแล้วก็กลับบ้านไปอ่ะ ส่งลูกน้องไปพวกกูเอาหินทุบหัวมันน่ะ สมน้ำหน้า เป็นไงได้เป็นอะไรบ้างอ่ะเนี่ยได้เป็นอะไรบ้างอ่ะเนี่ย ได้เป็นอะไรบ้างเนี่ย ฮะ เบาหวานนะมึง มึงไม่ได้เอาน้ำมาบริจาคกูนะเอาไปดับไฟที่เผาเมืองเมื่อ10 ปีที่แล้ว เอาไปกรวดน้ำให้พ่อให้แม่มึง เดี๋ยวแอบดูเผื่อท่านจันยังไม่ได้แท็กซี่ <laughs> ไม่บอกแล้วผมก็บอกแล้วว่าท่านจันเดี๋ยวท่านขึ้นก่อนแล้วกันท่านภาคสวรรค์นรกท่านบอกว่า โลกมันประกอบด้วยสวรรค์และนรกละโยม <laughs> คือท่านไม่ปฏิเสธว่าผมนรกแต่ว่าโลกมันต้องมีทั้งสวรรค์และนรก อันนี้แค่เรื่องเดียว1 2กลับมาอีกแล้ว วันนี้ข้าวมาอีกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยไปดูกันแล้วว่าเรื่องข้าวยังไม่จบเห็นเงียบๆอย่างเงี้ย เขาก็พยายามจะขายให้ได้ วันนี้ก็มีนักวิชาการออกมาอีกพูดเรื่องเดิมว่าคุณจะขายยังไง พยายามไปเปิดโกดังถ่ายให้ดูไอ้ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะถ่ายเพราะไม่รู้มันคือข้าวมาจากไหนแล้วดูสภาพมันก็ไม่ใช่พอบอกไม่ใช่อคสบอกว่าอ๋อมันใหม่เพราะว่าฉันไปล้างโกดังอ้าวแล้วตกลงไอ้ก่อนล้างโกดังมันคืออะไรเหมือนมึงโดนข่มขืนแล้วเสือกไปล้างมาแล้วอะแล้วกูจะพิสูจน์อะไรเลยเวน ถูกปะ มันก็ต้องมาแฉะๆอย่างนั้นแหละ อ้าว หรือไม่จริงจะพูดความจริงอะถามทนายมิ้นดิ ฮะ มึงล้างโกดังเสร็จแล้วจะบอกโอ๊ยหนูถูกข่มขืนเจ้าหลักฐานที่ไหน เรียงละเอียดขนาดนั้นนะ พูดเท่าไหร่เนี่ยต่อให้มีควายไทยเชื่อแต่ต่างประเทศเขาไม่เสียเวลาฟังเขาไม่ได้บอกว่าเชื่อไม่เชื่อนะเขาไปซื้อข้าวคนอื่นวันนี้ยังมีคนส่งรูปมาให้เลย พอจบรายการปั๊บคนจะเขียนเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายหน้าร้านอาหารที่นิวยอร์กมาให้เขาก็แปะอยู่ในเมนูอยู่หน้าร้านว่าร้านนี้ไม่ใช้ข้าว from Thailand